สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของเซลล์ไผ่ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ไผ่ก็จะมา Review นะคะ กระบะสี่ประตูยกสูงที่ไผ่จะนำไปส่งลูกค้าที่ภาคใต้นะคะ จังหวัดนราธิวาสนั่นเอง คันนี้เป็นตัว จี แอล เอส เกียร์ออโต้นะคะ สีส้ม ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวไผ่จะพามาชมค่ะว่าไผ่แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ คันนี้ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่งจัดเต็มด้วยอุปกรณ์ off-road นะคะด้านหน้าค่ะไผ่ติดตั้งเป็นตัวนี่เลยค่ะสกู๊ปนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้นะคะ ในส่วนของโลโก้เนี่ยลูกค้าขอเลือกเป็นสีดำนะคะ เป็นดำเงาแบบนี้เลยสวยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเจ้าตัว จี แอล เอส เนี่ยก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วมาพร้อมกับไฟ daytime ส่องสว่างด้วยแสงสีขาวนะคะ ตลอดที่เราเขาเรียกว่าสตาร์ทรถเลย แล้วไผ่ติดตั้งเป็นตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะมีเส้นสีแดงตัดด้วยสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของคิ้วตัว C นะคะไผ่ติดตั้งเป็นคิ้วตัว C สีดำเงาให้แบบนี้เลย พร้อมกับครอบไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ และนี่ค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ตัวสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตสีดำเงาตัดด้วยสีบรอนซ์นะคะ แล้วก็มีหูลากสีแดงแบบนี้สวยงามมากๆ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ สีขาวนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไผ่จะพามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะด้านข้างมาดูที่คิ้วล้อก่อนเลย คิ้วล้อไผ่ติดตั้งเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ สีดำเงานะคะ พร้อมกับหมุดสีเงินแบบนี้ ในส่วนของตัวล้อค่ะ ตัวล้อลูกค้าเลือกเป็นเขาเรียกว่าแม็กขอบ สิบแปด ลายมาเวลนะคะ สีดำปัดด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวยางเป็นซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นยาง Monster เอ ที สาม ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะด้านข้างตัวรถเนี่ยไผ่ติดตั้งเป็นเอ่อเขาเรียกว่าติดเป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะคะ สติกเกอร์ลายสาดโคลนลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ ไผ่มีแบบให้ลูกค้าเลือกมากมายเลย แล้วก็ในส่วนของตัวหนังสือนี่นะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยน จาก Triton เป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ ที่ลูกค้าชอบเป็นนามสกุลหรือชื่อหรือว่ากิจการของลูกค้าก็ได้นะคะ เดี๋ยวไผ่จะพามาดูนี่ เขาเรียกว่าตัวจับเปิดนะคะ ไผ่ติดตั้งเป็นตัวเบ้ารองมือสีดำเงาให้ด้วย ด้านบนติดตั้งเป็นตัวราวหลังคาพร้อมกับคิ้วกันสาดนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันว่าตัว จี แอล เอส Gear Auto นะคะ ฟังก์ชันเขามีอะไรบ้างนะคะ อ่ามาเริ่มที่ตัวสตาร์ทก่อนเลย อ่าสตาร์ทนะคะ เป็นกุญแจบิดสตาร์ทพร้อม central lock นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ก็คือรับสายวางสาย control หน้าจอจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะแอร์ออโต้ค่ะ ตัวนี้ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้หก speed นะคะ ลูกค้าสามารถเล่นเกียร์ manual ได้ด้วยนะคะ โอเค ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวไผ่จะพามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลัง คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น roll bar เหล็ก Outlander นะคะ แบบไม่มีไฟนะคะ ทรงแบบนี้เลย แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็พร้อมกับติดตั้งเป็นตัวกระบะ liner พร้อมขนของเลยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายไผ่ติดตั้งเป็นตัวครอบไฟท้ายสีดำเงานะคะ ก็มีเส้นสีแดงตัดให้เหมือนกัน ค่ะ แล้วก็เจ้าตัว จี แอล เอส นะคะ ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็มีกล้องมองหลังนะคะ ขณะใส่เกียร์ถอยหรือว่าเกียร์ อาร์ นั่นเอง แล้วก็มีตัวกันชนนะคะ เป็นสีดำเงาให้ด้วยแบบนี้เลย นะคะ อ่ะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากได้สี่ประตูยกสูงแต่ง off-road แบบนี้นะคะ ก็ทักไผ่มาได้เลย ทั้งใน inbox นะคะใน ไลน์ หรือว่าโทรมาหาไผ่ก็ได้นะคะไผ่มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ แล้วก็ตัวไผ่เองเนี่ยไปส่งลูกเขาเรียกส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ ยังไงใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามข้อมูลที่ไผ่บอกไปนะคะ อย่างเบอร์ติดต่อก็จะเป็น ศูนย์ เก้า เก้า สาม หก เก้า สี่ สี่ หนึ่ง หก นะคะ เซลไผ่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย